จดหมายสีฟ้าจ่าหน้าถึงโนราเพ็ญ ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นหลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็ผ่านเจอไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้าย ความหมายคือเข้าข้อลา จดหมายรุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ตัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเว ที สวมบทวันนี้เป็นกินนารี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราลองลำด้วยความปวดร้าวใครเราจะมาเข้า ใจ โนราจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ทอดรูปโน ราน้ำตาก็ผ่านอย่างไร ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอโน รา One two three แล้วก็คมความเศร้าก้าวขึ้นเว ทีสวมบทวันนี้เป็นกินนารีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราลองลำด้วยความปวดร้าวใครเราจะมาเข้าใจ โนราจบ ลง ต่างคนก็ต้องกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ทอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอโน ลา